ขอถามเกี่ยวกับการปฏิบัติเรื่องการรวมสมาธิทรงสมาธิคลายสมาธิรวมสมาธิคือการเดินจงกรมและ จะช่วยเรารวมสมาธิ เมื่อถึงเวลานั่งสมาธิคือการทรงสมาธิไว้เข้าใจถูกไหมคะ ในระดับปฏิบัติถูก เพราะการนั่งเนี่ยนิ่งอย่างเดียวมันไม่ได้เคลื่อนไหวเหมือนเดิน เนี่ยในนั้นเดินเนี่ยเราต้องแยกประสาทได้มากกว่ารับรู้การรับรู้มากกว่าทั้งกายทั้งจิต เพื่อรวมสมาธิให้มันนิ่งจากการเคลื่อนไหว แต่นั่งนี่ไม่มีการเคลื่อนไหวดังนั้นเราต้องคุมที่จิต อย่าไปดูจิตมากเราต้องมาดูที่กายเพื่อให้มันนิ่งเดี๋ยวก็หลุดเดี๋ยวก็โหวเดี๋ยวก็ฟุ้งซ่านเดี๋ยวอดีตปัจจุบันอนาคตมันจะแทรกเข้ามาง่ายที่สุด ดังนั้นการทรงสมาธิจากสมาจากการนั่งเนี่ย โยมจะต้องเป็น ต้องปรับสมดุลให้เป็น พองหนอยุบหนอสักพักเดี๋ยวหายเดี๋ยวโน่นไอ้นี่ทั้งจิตทั้งกายมันเล่นโยมโยมต้องกลับมาพักคลาย ลิ้นปี่ เพื่อจะรักษาการทรงสมาธิให้ได้ดี ถูกถูกในเบื้องต้นเลย เดินมันเคลื่อนไหวอะนั่งมันนิ่งอะ ดังนั้นไอ้การที่จะ รับสภาวะทั้งหลายมันก็จะแตกต่างกัน ส่วนการคลายสมาธิต้องปฏิบัติอย่างไรเพราะทุกครั้งที่มาปฏิบัติที่วัดวันสุดท้ายก่อนกลับบ้านจะนอนไม่หลับรู้สึกเหมือนตื่นตัวตลอดเวลาแต่ไม่เพลีย โยมคลายทุกรอบอ่ะ ผมบอกอาตมาบอกฝึกกลับมาพักที่ลิ้นปี่จุดพักเนี่ยคือจุดคลาย โยมคลายเข้าเข้าสมาธิรวมสมาธิทรงสมาธิคลายสมาธิสามตัวจะต้องทำ ทำทำเรื่อยๆไม่ใช่ว่ามาคลายตอนตอนจะออกจากบัลลังก์แล้วไม่ใช่ จะจบบัลลังก์เตรียมแผ่เมตตาถึงคลายโยมไปเข้าใจผิดนะ โยมถึงแก้สภาวะในช่วงปัจจุบันทันด่วนเฉพาะหน้าจึงแก้ไม่เก่ง เพราะโยมไม่ค่อยฝึกคลายในระหว่างปฏิบัติ จึงแก้สภาวะไม่ไม่เก่งต้องคลายเข้าอย่าเข้าใจคำว่าคลายก็คือต้องจบชั่วโมงจบบัลลังก์ถึงจะคลายไม่ใช่ โยมต้องคลายตลอดเวลาเพราะมันเป็นพระไตรลักษณ์ มันเป็นพระไตรลักษณ์เป็นอนัตตาเป็นพระไตรลักษณ์โยมมาทางนี้เอาแก้ภารกิจนี้จบก็คือต้องคลายแล้วก็เริ่มใหม่ เริ่มใหม่คลายเริ่มใหม่กำหนดปวดหนอปวดหนอปวดมันคลายแล้วจบต้องรู้หนอรู้หนออ้าวเริ่มเดินหน้าต่อไปปัจจุบันเดินหน้าปัจจุบันเดินหน้า นิดเดียว ดังนั้นการเปลี่ยนอิริยาบถบ่อยๆเนี่ยทำให้โยมกลับมาคลายแล้วก็เริ่มใหม่คลายเริ่มใหม่โดยการฝึกที่คลายโดยไม่รู้ตัว แต่คนนั่งยาวนานเลยมันไม่มันไม่คลายไม่เป็นน่ะ มันก็จะตึงอย่างเงี้ยยึดอย่างเงี้ยตึงอย่างเงี้ย ไม่รู้จักคลายก็โยมเปลี่ยนอิริยาบถโยมขยับนี่หนุ่มก็คลายในระดับหนึ่งแล้ว เข้าใจนะ โยมสามารถกำหนดยี่สิบสี่ชั่วโมงเป็นปัจจุบันเนี่ยมันต้องรวมทรงคายรวมทรงคายอยู่ในระบบของสมาธิมีสติตามรู้เข้าไป ให้มากที่สุด กราบเรียนถามคุณเจ้าเวลานั่งพองยุบแรกๆจะเห็นแต่ พอสักพักจะสั้นกำหนดพองยุบไม่ยาวเลยค่ะไม่เป็นไร ตัวรู้เอาตัวรู้นำไว้ก่อน มันพองสั้นพองยาวพองอะไรมันก็ เราเคยยาวใหม่ๆจิตเราดีจิตเราเรียบเริ่มสงบพอพอเราเริ่มเพ่งขึ้นมันจะสั้นขึ้น ยิ่งเพ่งมันยิ่งวิ่งหนี โยมจะรู้สึกเงี้ยยิ่งเพ่งจะดูมันจะเพ่งมันมันยิ่งวิ่งหนี เหมือนวิ่งไล่เงาดังนั้นคือนิ่งจริงๆคือเราหยุดไม่วิ่งไม่เพ่งไม่ตามจี้ เราวิ่งเนี่ยเงามันก็จะวิ่งหนีแต่เราหยุดปุ๊บเงามันก็จะหยุด อันนี้ว่าจะไม่บอกโยมไว้เก็บไว้สอบอารมณ์นั้นเนี่ย รู้เลยกำหนดแล้วแก้ได้แก้เก่งแก้ไม่เก่งตัวนี้เลย ตัวนี้เลยปวดหัวยืนหนอปวดหัวทำไมปวดเข้ามาปวดนู่นปวดนี่ร่างกายมีปฏิกิริยาหยุดอย่าไปเพ่งยิ่งเพ่งมันยิ่งวิ่งหนี ยิ่งเพ่งยิ่งเครียดอ่ะพูดง่ายๆ ถ้าคนทำงี้ได้คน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 นั้นเนี่ย จะต้อง จิตเป็นกลางมาก อาตมาจะเก็บไว้สอบอารมณ์ตรงนี้ เก็บไว้สอบอารมณ์โยมตรงนี้ อย่าไปอย่าไปตามที่ก็ต้องถอยกลับมากลาง เพราะมันยิ่งวิ่งหนียิ่งยิ่ง ยิ่งเครียดอ่ะ นะ โยมเคยมาปฏิบัติสามวันหลายครั้งแล้วครั้งนี้เป็นครั้งแรกมาปฏิบัติเจ็ดวันเพราะนั่งสมาธิโยมเกิดเวทนาก็จะภาวนาสังขารไม่มีตัวตนเวทนาไม่มีตัวตน เวทนาเกิดขึ้นก็หายและดีขึ้นโยมภาวนาอย่างนี้ได้ไหมคะได้บางครั้ง แต่โยมแค่ดูแล้วหาย ไม่ได้มีโอกาสศึกษาต่อว่าไอ้ตัวนี้มาแล้วตัวอะไรจะตามตัวตามโยมไม่ได้ดู ไม่ได้เรียน นิ่งมากไปก็ไม่ดีเพราะไอ้ตัวตามตัวเจตสิกโยมไม่ได้เรียน อ่าแปลว่าเอาตัวแรกมาตัวพอตาเห็นรูปเกิดจิตแล้วชอบไม่ชอบแล้ว แต่ตัวตามไอ้ตัวชอบไม่ชอบอารมณ์อะไรต่อมากุศลหรืออกุศลโยมไม่ได้เรียน กุศลอกุศลต่อมา ถ้าโยมดีๆวิปัสสนาโยมก็รู้ว่า ต้องต้องดับอกุศลนะกุศลต้องต้องให้นั่นนะเราไม่คิดแต่ว่ามันดับไม่ได้มันจะทำไงจะรับมือยังไงโยมไม่ได้เรียนเรื่องรับมือ เนี่ยคนนิ่งเนี่ยไม่ใช่ดีนะ ไอ้ตัวแบบเรียนรู้แบบพิสดารมันไม่ได้เรียนครับ นะ ค่อยๆไปบางบางตัวเราก็ไม่ไม่เก่งไม่เก่งก็คือไม่เก่ง แต่มันจะไปเก่งอีกตัวโยมไม่มีไม่เก่งสักตัวไม่มีหรอกถ้ามาสายวิปัสสนายังไงโยมจะต้อง มีอะไรให้มันเด่นๆขึ้นมา แต่ถ้าสายสมาธิสายสายสมถะนี่ปึ๊กนิ่งจบไม่เรียนต่อแล้วแค่นี้พอตัวพิสดารมันเลยเลยไม่ได้ขึ้นมา ตัวที่โยมรู้แจ้งกับใจอ๋ออย่างนี้แล้วปั๊บอย่างนี้โยมจะแก้พวกเออ มันจะ ขนลุกขนชันอะไรว่าเฮ้ยมันแก้ด้วยตัวเองทำไมเราแก้ได้วะ พอนั่งคิดอีกทีลืมไปแล้วจะเป็นอย่างนี้โยมจะเป็นอย่างนี้ ถ้าสายวิปัสสนาโยมจะปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอ้ยต้องอย่างนี้มาอย่างนี้ต้องอย่างนี้แบบ ใช้เปิดตำราสู้เลยอ่ะพอเปิดตำราสู้ได้พอเคยชินไปแล้วปุ๊บหลับตานึกออกมามาอย่างนี้เพราะมันเจอถ้าชิน เจอถ้าชินแบบไม่ต้องไอ้นั่นหลับตาหลับตาก็รู้เลยมันไหมต้องแก้อย่างนี้ต้องแก้อย่างนี้ แต่ใหม่ๆต้องเปิดตำราก่อนอย่างนี้ แต่ถ้าโยมนิ่งเลยแม้แต่ตำรายังไม่ได้เปิดเลย โยมขาดทุนแค่ไหน โยมฝึกสิบยี่สิบปีจนตายบางทีก็ไม่รู้อะไรนะ เพราะมันไม่ได้เปิดตำราสู้ ไอ้ความรู้ที่เราเรียนมาเอาไงไงวะเนี่ยเอาไงมันไม่ได้ประยุกต์ นะเดินจงกรมเนี่ยนะมันทำให้ตื่นมันได้ฝึกเปิดตำรา นะ ทำดีถ้าถ้าถ้าเป็นคนติดดีเหรอ ภาวนาคือภาวนาเบสิกแต่แบบคลายอ่ะ ปฏิบัติสามวันครั้งเจ็ดวันโยมเกิดเวทนาภาวนาหายภาวนาภาวนางั้นได้ในแง่แง่ที่นั้นแต่ว่า โยมจะจบแค่นั้นนะโยมจะต้องรู้หนอรู้หนอ กำลังเรายังดูอย่างเวทนาในปวดหนอปวดหนอพอปวดปุ๊บโยมกำหนดดับเปลี่ยนเลยเนี่ยโยมจะไม่รู้ต่อไอ้ตัวจากปวดจากอะไรพวกนี้ปวดแข้งปวดขาจนทุรนทุรายจนทุรนทุรายแล้วจะสงบสติยังไงใน ในท่ามกลางพายุอารมณ์เงี้ยโยมจะสู้ยังไงภาคพิสดารโยมไม่ได้เรียน นะเปลี่ยนนะใช้ได้เฉพาะบางครั้งที่โยมจะสายสมาธิพักผ่อน แต่ถ้าพักผ่อนดีแล้วกระฉับกระเฉงสดชื่นร่างกายไปเดินสายสติเลย นะ เข้าใจผิดเรื่องสมาธิกันเยอะ นะ ส่วนมากพระอาจารย์บอกทำไปเถอะเดี๋ยวรู้เองแล้วมันจะรู้ได้ยังไง นะ โยมจะไปไหนก็ได้จะพักผ่อนก็ได้โยมเลือกเดี๋ยวขอพักแต่โยมต้องรู้ว่าโยมเลือกงี้แล้วสภาวะมันจะเป็นแบบนี้นะมันจะการรับรู้มันจะน้อยลงนะ โยมอย่าขัดแย้งตัวเอง เอออย่างนี้มันน้อยลงแล้วก็เออเราพักเราพักเดี๋ยวเดี๋ยวพอบัลลังก์หน้าเราเดินสายสติเลยเพราะเราพักจนอิ่มแล้ว มันมีให้เลือกอยู่เนี่ยแล้วโยมก็เล่นกับทวารหกเนี่ยภายในภายนอกสายสติสายสมาธิยืนเดินนั่งนอน แล้วโยมจะมีความรู้สึกทุกเวลาที่เราปฏิบัติคุ้ม คุ้มค่าเพราะมันได้การวิวัฒนาการ มันจะคุ้มค่า ถ้าเป็นคนติดดีต้องแก้อย่างไรก็ติดดีก็ดีอยู่แล้ว อย่าไปแก้จนดีแตกเลย เพิ่มอุเบกขาเข้าไปก็คือเราก็ดีอยู่ในใจเราเนี่ยอย่าไปคนเขาไม่ได้สรรเสริญเราหรอกเวลาเราดีอ่ะ เมื่อมันพลาดต่อให้ดียังไงก็ไม่มีสรรเสริญเขาจะดูท่านพลาดตรงไหนเดี๋ยวโยมจะเอาเลย บวชมายี่สิบสามสิบสี่สิบปีอย่าให้พลาดเลยดีก็เสมอตัว ดังนั้นโยมเป็นคนดีต้องอดทนมั่นมั่นคงเชื่อเชื่อตัวเองว่าเรารักษาความดีเราไม่ทำให้ใครเดือดร้อนไม่ไม่ไม่แสลงใจเนี่ยโอเคเดินไป เรายอมเป็นผู้เสียมากกว่าผู้ได้เพราะได้แล้วเรารู้สึกไม่สบายใจ ไอ้ดีของเราคำว่าดีของเราบางทีมาตรฐานไม่คนอื่นเขาว่าแค่นี้ยังดีไม่พอ เราจะเอาดีเอาความวัดความดี กับคนอื่นกันเนี่ยมันต้องดีที่ ใจเราเดียวเป็นหลัก นะ มันมาตรฐานมันไม่ได้แล้วคนอื่นมาแค่นี้ดีแล้วเหรอ ฮะ ภายในภายนอกภายในเราอิ่มแล้วเราสบายใจไม่ต้องเติมอะไรแล้วเราอยู่ได้สบาย นะ แล้วจะไปแก้อะไรโยมไปแก้อะไรให้โยมเข้าใจเท่านั้นพอไม่ต้องไปแก้หรอกดีมันดีอยู่แล้ว นะ ทำดีถึงยังไงถึงไม่ถึงขั้นดีแล้วจะรู้ได้ไงว่าทำดีถึงไหนแล้ว นะ นี่ที่คำถามโยมย้อมแย้งข้อแรกนะ นะ ก็บอกแล้วดีมันมาตรฐานมันไม่เหมือนกันไปไปโตคนนึงเขาก็ชมเออดีนะอย่างนี้ดีเนี่ยอีกคนว่าแค่นี้ดีแล้วเหรอโอ้โหเนี่ยอ้าว แล้วมาตรฐานดีของเราจะประวัติที่ไหน ดีก็คือว่าพอใจในตัวเองว่าเรามีความสุขความสงบความสุขแล้วเราไม่เบียดเบียนใคร ไม่ต้องไปขยายเงื่อนไขเยอะ นะ ไม่งั้นโยมจะขัดแย้งกับตัวเอง พอไปฟังคนนั้นก็บอกเนี่ยแค่นี้ดีหรือไม่ใช่ดีต้องอย่างนี้งี้ เราก็เขว เราก็จะมามองกลับไอ้ที่เราผ่านมาที่เราคิดว่าดีเราไม่เคยดีเลย เสียมาทั้งๆที่โยมดีอยู่แล้วอะนะ ที่หลวงพ่อบอกว่าต้องมี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนแล้วหลวงพ่อแผ่เมตตาช่วยอยากรู้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วไม่รู้ค่ะ ไม่รู้จริงๆนะเราจนทำจนกว่ามันจะย้อนกลับมาเนี่ยมันนั่งพอนั่งเราจะพองหนอยุบหนอเฉยๆมันจะย้อนกลับมาภาพที่เราเคยทำ เราเลือกทำเรามีเจตนาทำมันจะขึ้นมาบอก อันนี้เป็นบวกนะ อันนี้เป็นลบมันจะขึ้นมาให้เราชื่นใจกาให้เราขึ้นมา อะไร แสลงใจ ตรงนั้นแหละจะเป็นตัวบอกเปอร์เซ็นต์ และเราทำมาเรื่อยๆเราเคยทำอย่างนี้มาแล้วมันเคยบอกว่าเออเนี่ยดี แต่มันจะต้องได้จากจิตที่ไม่ปรุงแต่ง เราต้องเคี่ยวทดสอบไปเรื่อยๆทดสอบซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าใช่ ไม่มีใครเดือดร้อนเพราะการทำอันนี้ของเรา นะชีวิตมันไม่ใช่แค่นี้แล้วตัดสินเลยไม่ใช่ ยาวนานนะหนทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์คน ไม่ใช่หวั่นไหวนิดนึงก็ประเมินแล้วหวั่นไหวนิดนึงก็ประเมินแล้วโยมจะพลาด โยมจะพลาดเลยนะ เนี่ยโยมกำลังประเมินแล้ว สักสงสัยแล้วไอ้ที่เราทำมาดีเนี่ยดีจริงไหมเงี้ย ไม่ต้องไปประเมินไม่ต้องสงสัยเราแค่ว่าเราทำแล้วเรา มีคนเดือดร้อนเพราะเราไหม นะเขาเดือดร้อนไหมหรืออะไรไหมโยมจะอ่อนไหวจนแบบ คนอื่นเขา เอาโยมเป็นอะไร คือคนดีมากไปในอยู่ลำบากเพราะจะโดนเอาเปรียบ เราดีแล้วทำไมต้องมาเอาเปรียบเราด้วยโยมจะตอบคำนี้ไม่ได้เลย นะเขาสอนให้เราทำความดีก็ทำดีอุตส่าห์ฝืนทำความดีอดทนมาเรื่อยแต่ทำไมเราถูกเอาเปรียบชีวิตเรามันโอ้โหมัน สู้ใครเขาไม่ทันเลยอย่างเงี้ย คนถึงไม่อยากเป็นคนดี เพราะตอบ ตอบสภาวะอันนี้ไม่ได้ นะ นี่แหละ จะดีไปทำไมมันดีแล้วมันลำบากไอ้คนหนึ่งก็สบายคนหนึ่งยิ้มเยิ้มมีแบบสบาย โกงนั่นโกงนี่ไม่เห็นมีใครติดคุกเลยในยุคนี้ แล้วจะทำดีไปทำไม เด็กมันก็มองออก นั่นแหละโยมจะกลับมาตอบคำถามอันนี้ ว่าไอ้ความดีเนี่ยมันมาตรฐานมันอยู่ตรงไหน นะ แต่ก็ยังมี คนที่ว่าถูกว่าไม่ดีแต่ก็คิดมั่นใจว่าตัวเองทำดีมันดีแล้วมันเป็นสำหรับ กุศลต่อสาธารณะ ใครก็ว่าไม่ดีก็ช่างไปขัดผลประโยชน์คนนู้นคนนี้เขาก็ว่าเราไม่ดี ตอนนี้โยมจะรู้เลยว่าอ๋อเพราะเขามีอะไรซ่อนอยู่ แล้วเราก็ไปเหยียบเท้าเขาไปขัดผลประโยชน์เขาเขาก็เลยว่าเราไม่ดี ก็คือกิเลสคน และโยมจะรู้ว่าไอ้ดีดีกับไม่ดีเนี่ยในในมาตรฐานของ ทางโลกกับทางธรรม มันต่างกันลิบลับ นะ ค่อยๆสู้ไปอย่าเพิ่งงง ปกติไม่หาวแต่เวลาแผ่เมตตาหาวเป็นช่วงตลอดไปทุกครั้ง ที่แผ่เมตตาเพราะอะไรก็ไม่เป็นไรนะก็โยมหาวก็คือหาวก็แก้เปลี่ยนนะคลายนะ คือบางทีเนี่ยขอโทษนะการหาวเนี่ยมันมันแปลได้เยอะ การหาวหมายถึงว่าปัญญาเรา ปัญญาเราไม่รู้แจ้งแทงตลอดเพราะทำไมไม่รู้แจ้งแทงตลอด เหมือนพระจุลบัณฑกอะ จุลบัณฑกเนี่ยแค่โครงสี่ คือบาทหนึ่งอะแค่สี่บาทสี่บรรทัดแค่นี้ยังท่องไม่ได้จำไม่ได้ จุลบัณฑกแต่พี่ชายนี่ เป็นอาจารย์สอนโรงเรียนบาลีเป็นเป็นเจ้าสำนักใหญ่ให้ท่องสี่บาทจนแบบ พี่ชายสายหน้าด้วยมันมันได้แค่นี้มันมัน มันไปมันสอนไม่ได้มากกว่านี้ จุลบัณฑกก็น้อยใจ โอ้เราคงไม่มีทางเจริญในธรรมแล้วเนี่ย ทำดีทำดีแล้วมันไม่ได้แล้วอุตส่าห์รักษาความดีไม่ได้แล้วคงคงไม่รอดแล้วจะไปศึก พระพุทธองค์ก็เลยมาปรากฏตัวที่หน้าเชตวัน บอกจุลบัณฑก เธอจะไปไหน จะลาศึกบุญ แล้วเธอจะศึกกับใคร เราเป็นคนบวชให้เธอนะเธอต้องมาศึกกับเราอันนี้เธอนั่งตรงนี้ เอาผ้าขาวให้ผืนหนึ่งรูป ให้รูปผ้าผ้าขาวละโชหนังละโชหนัง บริกรรม ใช่ไหม โยมชอบถามว่าไม่ต้องบริกรรมแต่มาขณะพระพุทธเจ้ายังให้บริกรรมเนี่ย ละโชหนังทูรูปไปรูปไป จนผ้าขาวนี่เปื้อนดำ สมาธินี่สายสมาธิเพื่อขุด สมาธิแบบกลางๆนี่มันจะขุดอดีตขึ้นมาระลึกได้ ระลึกชาติได้ พระพุทธองค์แก้แก้แก้ให้เข้าสมาธิเพื่อจะลึกระลึกชาติได้นั่งต้องบริกรรม และบริกรรมโยมต้องมีสมามีสติไหม มี สมาธิคู่กับสติมันถึงจะระลึกชาติได้ พระพุทธเจ้ายังสอนให้บริกรรมนะโยมที่บอกไม่ต้องบริกรรมแต่มาแค่รู้พอ เรื่องนี้บอกแล้วนะ เรื่องนี้บอกแล้วนะ ละโจนังละโจนังจนผ้าดำเปื้อนมือก็ ระลึกชาติได้ว่าอดีตเป็นกษัตริย์ แล้วพอเวลาเลียบพระนครขี่ช้างเลียบพระนครแดดร้อนมา เอาผ้าขาวขึ้นมาเช็ด เห็นสีผ้าขาวเปื้อนเหงื่อเปื้อนฝุ่นเปื้อนอะไร รู้สึกแบบปรงสังเวช แบบร่างแล้วเราก็ไม่ได้สะอาดเราก็ไม่ได้สกปรกปรงสังขาร นะครับนึกออกปั๊บทันที เลยมาเลยตอนนี้เลยนั่นเลย ทวนเลย ไอ้ความดีที่เราทำมานี่โอ้โหสะสมมา จนสำเร็จนะ สำเร็จพระอรหันต์ เนี่ยนะคนที่บอกโยมเมื่อกี้ดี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 ต้องทวนทวนทวนอารมณ์ให้ถูกว่าเราเบียดเบียนใครไหม แล้วก็ต่อไปอีก เอ้ยแล้วทำไมเราถึงโง่ถึงจำไม่ได้เลยเพราะกรรมอะไร ก็ปรากฏว่า ไปดูถูกพระอรหันต์ บังปัญญา นะ บังปัญญาก็เลยขอขมาอะไรแบบนั้นเสร็จ ได้ใช้หนี้แล้วก็ไป ติเตียนพระอรหันต์นั่นแหละ เลยบังปัญญาทั้งๆที่มีบุญนิดเดียว พอเสร็จปั๊บ มีฤทธิ์ด้วย เพราะสะสมความดีไว้เยอะที่คนเขาไม่ยอมรับเราแต่ความดีมันยังอยู่ ทำให้จุลบัณฑกเป็นผู้มีฤทธิ์ มีวันหนึ่งบิณฑบาตเศรษฐีคนหนึ่งมา นิมนต์พระทั้งวัดเลยฉัน พระพระองค์ก็ไปพระ พระมาเรียบร้อยมาพระองค์ก็แบบเรียบร้อยแล้วจะประเคนขออาหารภัตตาหาร พระพุทธองค์บอกพระยังไม่ครบ พระยังไม่ครบองค์ไหนองค์ไหนไล่ไปไล่มาบอกไปดูที่วัด เหลือเหลืออยู่องค์หนึ่งยังไม่มา ก็จุลบัณฑก ก็เศรษฐีก็ให้คนใช้ไปตาม พอไปตามโอ้โหเห็นพระเต็มวัดเลยไม่ใช่องค์เดียวนี่ จุลบัณฑกแปลง แยก พระมาแบ่งกายอ่ะ พระเต็มวัดเลย คนใช้ก็ไม่รู้จะนิมนต์ใครอ่ะก็เลยกลับมากราบทูลพระองค์ก็บอกไปกลับไปใหม่ แล้วก็เรียกชื่อพระองค์นี้ ถ้าองค์ไหนตอบรับจับมือเลย พามาเลย ที่พระองค์ให้ทำอย่างนี้เพราะอะไรเพราะต้องการให้รู้ว่า ยกย่องยกย่องศิษย์อะ ความดีเขามีอย่าดูถูกเขา ตอบคำถามนะนะโยมเป็นคนดีแล้วจะชักเริ่มท้อแล้วนี่ตอบคำถามแล้วด้วยนิทานเรื่องนี้ ไปคนใช้ก็ไปท่านนิมนต์ท่านจุลบัณฑกอยู่ไหนปั๊บก็ไปเขียงรับก็จับพระทั้งหมดหายหมดเหลือองค์เดียว กฎแห่งกรรมบางเรื่องเนี่ยเราพูดไม่ได้จนกว่าจะถึงเวลา อย่าไปคิดรอ เอาปัจจุบันให้ดีก็แล้วกันนะ หาวไม่หาวนี่มันบอกไม่ได้บางทีมันไปโยมไป อะไรเยอะแยะมันเป็นเรื่องนิดมันแปลไม่ออกนะ บางคนไม่หาวเลยโยมคนอื่นเขาไม่หาวเลยเขาไปไปไปอย่างอื่นเนี่ยแต่เราหาวอย่างเดียว มันบอกไม่ได้มันเฉพาะตัวนะ แล้วก็เปลี่ยนอิริยาบถเดินจงกรมเพิ่มสติ เข้าไปเรื่อยๆถ้าปวดขาดูที่ใจไม่เป็นไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้เป็นอะไรเลยปกติดีให้กำหนดปวดหนอไปเรื่อยตามไปจนหายปวดจากมีคิดหนอแทรกพองหนอยุบหนออีกเยอะหลายอย่างแบบนี้ถูกไหมไม่ถูกเลย หนึ่งเดียวตัวไหนที่มันป่วนโยมที่สุดจับตัวนั้นตัวเดียวอย่าไปสเปะสปะเบ็ดเตล็ดดูไปหมด มันก็แบ่งสมาธิโยมมาดิ ตัวเดียว นะตัวเดียวตัวไหนที่มันหวั่นไหวนิ่งนิ่งมันไม่มีอะไรเลยปวดก็เฉยเฉยคิดก็เฉยเฉย มันโล่งว่างก็ รู้หนอไป อยู่กับกายไป เพราะมันไม่มีไม่มีแรงพอที่มาปั่นป่วนเราเพียงแต่ว่ามันมันหยุมหยิมกับเรา อย่าไปดูหยุมหยิมมันก็ดีแล้วนี่คือคือรักษาความดีมันไม่ได้กลัวเราจนดีเสีย ไม่กลัวเราจนสมาธิเสียแต่มันมันก็รู้อะตัวรู้มันทำงานไอ้นี่คือปกติ โยมก็สามารถนั่งปฏิบัติต่อไปได้ นะ คือมันจะมีเรื่องเล็กๆน้อยๆขึ้นมาเรื่อยเนี่ยโยมจะกำลังเข้าสู่จิตตานุปัสสนาแล้ว มันจะเยอะกว่านี้อีกเยอะ นะโอ้โหมันแบบ ทั้งด้านมืดด้านสว่างอดีตปัจจุบันอนาคตภายในภายนอกมันจะมาลุมสอบอารมณ์โยมเต็มที่ เปิดตำราก็แก้ไม่ออกเพราะมันครึ่งเดียว ต้องประสบการณ์ แต่จิตที่ดีไว้แล้วก็คลายลดลดระดับอย่าเครียด ช่วงนี้โยมจะเครียด พอจิตตานุปัสสนาการปฏิบัติโยมจะเครียดเลย ไอ้ที่เคยทำได้มันไม่มาเลย มันสอบโยมเต็มๆนะ สอบทั้ง ตาหูจมูกลิ้นกายใจภายในภายนอก สอบทั้งสมาธิสติโยมสติโยมเป็นกุศลมากน้อยแค่ไหนจิตตานุปัสสนาโยมจะรู้ จิตโยมคิดเป็นกุศลถึงมันจะแวบเรื่องไม่ดีขึ้นมาเรื่องอะไรมันขึ้นมาใช้แสลงใจโยมก็เออ นั่นคือปุถุชนที่เรายังมีกิเลสอยู่เรายังก็ต้องเป็นแบบนี้แหละ โยมตัดใจซะเลยอย่าไปค้างคาใจ จิตตานุปัสสนามันจะแย่เรื่องลบโยมเรื่องไม่ดีของโยมเรื่องประจานโยมในใจตัวเองเยอะแยะไปหมดโยมอะไรที่ปิดไว้เนี่ยจะเปิด โยมก็ต้องเป็นปัจจุบันอันมันคนเก่า ปัจจุบันนี้ไม่ใช่แบบนั้น รู้ให้ทันต้องมีสติตัวนี้รู้ให้ทัน ในงั้นโยมปฏิบัติไปแสลงใจไปด้วย อย่างเรื่องโยมทำแท้งมาเนี่ย เดี๋ยวใจกวนโยมตอนจิตตานุปัสสนา โยมจะไม่ผ่านสอบตกโยนผ้าเลย แต่ถ้าโยมนิดเดียวก็คือไอ้นั่นมันคนเก่า มันดับไปแล้วเป็นอนัตตาไปแล้วนี่คนใหม่ โยมจะรอด นะ